สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เวียร์ ศุกลวัฒน์เผยสถานะชัดเจน วาเลนไทน์ไม่เหงา ตอนนี้ชีวิตแฮปปี้ ออกมายอมรับแบบแมนๆ ชี้แจงประเด็นสาวหมวยผมสั้นที่ตกเป็นข่าว สำหรับพระเอกซุปตา เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ โดยเจ้าตัวได้บอกว่า เป็นจริงตามที่เป็นข่าว ตัวเองไม่ได้ปิดบังอะไร แต่อยากขอความเป็นส่วนตัวให้ฝ่ายหญิง เพราะเธอไม่ใช่คนสาธารณะ แต่ล่าสุดเวียร์ได้ออกมาแถลงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกครั้งว่า ตอนนี้ก็แฮปปี้ดี ตอนนี้ใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ต้องหลบซ่อน ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนนอกหรือในวงการ แต่ควรเคารพสิทธิส่วนบุคคลกัน บางคนควรให้พื้นที่ส่วนตัวเขา หากใครจะขอถ่ายรูปก็ขอถ่ายดีๆได้ หากวันนั้นผมอารมณ์ดี อาจจะเซลฟี่เองเลย ตอนนี้หัวใจก็สีชมพูดี ยังไม่ได้ป่วย มีความสุขดี ไม่อยากตอบเรื่องนี้หลายรอบ เพราะผมตอบไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ